คุณลำไยไหทองคำไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่ service แฟนๆยื่นมือไปให้แฟนๆจับ ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยกระชากมือเธอลงไป
คุณอยู่ดีๆคุณจะมาเป่าแซกไม่ได้คุณต้องโชว์ลีลาก่อนว่าคุณเหมาะสมสำหรับการเป่าแซกโซโฟนแบบนี้โอ้ย
เดี๋ยวดูวิธีรับมือปัญหานี้ของเธอไปชมคลิปกันครับ
โอ้ย เจ้าหน้าที่มีไหมคะ ที่รัก ที่รักจับเบาๆนะหนูจับทุกคนนะแต่ว่าที่รักอย่าดึงหนูนะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะตกนะอันหนูตกเนี่ยบ่ตั้งได้ฮอด เพลงของแท้เด้ข่อยบ่ได้ร้องของแท้เด้มื้อนี้
เออ
ข่อยอุตส่าห์ที่มาของแท้อยู่ ย่างซุ่มหน่อยเนี่ยหัวสักลงมาเนี่ยข่อยได้ได้ไปของแท้อยู่โรงพยาบาลเด้
เออ
ที่รักจับหนูเบาๆนะมือหนูยิ่งน้อยๆเดี๋ยวมันจะเปาะแปะนะ
เสียหายหลายแสนนะครับเด้อ
หัวซักลงไปนี่นี่แม่
ตกงานพอดีแล้วครับผม
ตกงานเนี่ยเบิร์ดนี่หลายชีวิตแน่ที่รักเดี๋ยวหนูจับทุกคนนะเดี๋ยวหนูค่อยๆเดินค่อยๆจับ
โอ้โห พอคลิปมีการแชร์ออกไปหลายคนชื่นชมวิธีการรับมือแฟนคลับนะฮะ หลายคนชื่นชมว่าเป็นมืออาชีพมากๆ เห็นไหมว่าโอ้โห มีวิธีการรับมือที่ดีมากๆเลย ล่าสุดครับ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีมีการไปบุกหลังเวทีเลยนะ เธอมีการไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดราชบุรี ไปพูดคุยถึงเรื่องราวของการถูกดึงแขนหน่อยก็แล้วกัน เธอก็เล่าให้ฟังนะฮะ ทุกอย่างเป็นไปตามคลิปเลยก็ไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยเมาหรือเปล่า แต่เดาว่าน่าจะมีดีกรีอยู่ในร่างกายนะ แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะฮะจริงๆแล้วเรื่องของการกระชากแขนเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะจริงๆแล้วมีคนมาดูหลายพัน แต่ว่าคนที่กระชากแขนเนี่ยมีแค่คนเดียว เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ทีนี้ครับวันที่ไปพูดคุยเนี่ยมันตรงกับวันนี้เนาะเราไปพูดคุยก่อนนั้นแต่ว่าวันที่ออกรายการเนี่ยมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี ก็เลยขอถามเรื่องราวของหัวใจหน่อยละกัน มีแผนจะแต่งงานหรือยังอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกับลำไยครับ
ร้องเพลงบนเวทีปกติเลยค่ะแล้วก็มีคนมาจับมือแล้วก็ดึงลงไปตามคลิปนั่นเลย
คนคนที่เขามาดึงนี่เขาเมาป่ะดูเราดูอาการแล้วเนี่ย
อืมไม่แน่ใจค่ะแต่คิดว่าน่าจะมีดีกรีแต่ไม่รู้ว่าถึงขั้นแบบเมาขนาดไหนมันก็ทำอะไรได้ไม่มากค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าใครเขาจะดึงหรือไม่ดึงใช่ไหมคะเพราะหนูเองก็จับทุกคนอยู่แล้วก็ค่อยๆจับเรื่อยๆแต่ก็เราคงจะต้องตั้งหลักให้มั่นแล้วก็การ์ดคงจะแบบต้องช่วยแบบว่าดูเป็นหูเป็นตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามทำให้แฟนคลับที่มาดูเรามีความสุขที่สุดค่ะเพราะมันเป็นงานของเราเนาะแล้วก็เป็นงานที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมาดูเราหลายพันคนก็กระชากเราแค่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะคนอื่นเขาก็รักเราใช่มันเราก็ไม่น่าจะต้องแบบไปอะไรกับกับคนแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายกรณีค่ะดึงแบบจงใจกับกับแบบไม่ได้ไม่จงใจเราเราเราจะมองเจตนาออกคือคนที่จงใจดึงเนี่ยคือเหมือนพยายามกระชากให้เราให้เราล่วงให้เราตกแต่คือคนที่แบบว่าเขาชอบเรามันอาจจะมีบ้างที่แบบเขาแบบหมั่นเคี้ยวแบบจับแรงอย่างเงี้ยค่ะโดยโดยที่แบบเขาไม่รู้ตัวเนี้ยเราเราเข้าใจได้แต่ว่าถ้าเกิดมาดึงเลยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่น่าจะเป็นเจตนาที่ดีแล้วก็ save เท่าที่เรา save ได้